ค่อยตามกันแล้วกัน เฮ้ยนี่มันภูเขาไฟนี่นะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมบัวนะครับ ตามผมมาครับ
เดี๋ยววันนี้น้องคินคินจะพาไปดูวัวนะครับ นะฮะ คิน รอรอก่อน อ่า
อันนี้ก็คือวัวนะครับ
<laughs> คิวหมา
มองกล้องด้วยสิลูก
คิดกลัวหมา
อันนี้ก็คือวัวนะครับ อันนี้หมาไม่เกี่ยวนะครับ หมาออกไป นี่ครับวัว
เป็นตัวของเจ้า
วันนี้อ้วนสุดแล้วครับในตำนาน
มันท้องใช่ไหม
ตัวไหนอ้วนสุด
ตัวนี้ครับ
อ๋อ
ชอบมันท้องหลังเขาตัวน่ะ
ตัวนี้จะคลอดก่อนศูนย์สอง นี่นี่
ตัวนี้กำลังจะคลอดนะครับ
ตัวศูนย์สอง รอคลอดภายในอาทิตย์นี้แหละ ไม่เกินอาทิตย์หน้า ดูนมมันดิลูก นมมันเป่งมากเลย เพราะว่ามันจะคลอดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวรุ่นรุ่นเรา รุ่นเขาแต่ไม่รู้ว่าตัวไหน
ตัวไหนคลอดอะลุง ตัวตัวดำนู่นเหรอ
ดูดำนู่น
นู่นเขามาตัวเขามาดู
เข้าไปที่ล่ะ มันบอกกัดอะ
กล้วยเขา
ไปเข้าไป
กล้วยเขา
ตัวเองพาลูกเข้าไป พาลูกเข้าไป
ตัวเองมาไป
สีแดงอยู่ ไม่เป็นไร มันไม่กัดลูก โอ้ย
อุ้มเอา อุ้มเอา อุ้มเอา
เข้ามา จะเข้าไหม มันไม่กัด มันไม่มี มันไม่มีฟันที่จะกัดคนอย่างเดียว
ขอทำหน่อยครับ
เอาพ่อก็เข้ามา พ่อเข้ามาด้วย
อันนี้ก็คือคอกวัวนะครับ คอกวัวของพี่พี่นะครับ ไม่ใช่ของผม นะครับ มีวัวประมาณ สามสิบตัวนะครับ คินคินกับแม่ไปนู่นแล้วนะครับ ไปดู ปีนี้แห้ง แห้งแล้งนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ทางโซนนี้ ต้องซื้อน้ำซื้อฟางนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวจะไปพาไปดูวัวตัวที่เพิ่งคลอดนะครับ โอ้มันลืม มันลืมลูกมันนะครับ มันลืมลูกมัน เดี๋ยวจะไปตามกลับมานะครับ
แล้วทำไม แสดงว่าตอนนี้แม่มันน้อยไงลูกมันออกมาตัวเล็ก วันอย่าขี่นะไอ้วัว
มันก็คือคนนั่นแหละ บางทีก็ให้ลูกยายบางทีก็ให้ลูกน้อย
นี่ลุงลุงที่เลี้ยงวัวให้นะครับ
นั่นไม่เกี่ยวกับแม่มันหรอก
ลูกมันน่ารัก
ตัวเล็กมาก
ยี่สิบสามโลเนาะเหล็กขั้นเลย
โอ้ตัวเล็กเนาะ
เห็นไหมตาม
ตัวเล็กมาก
ไม่ตัวเล็ก
แม่
ตามรักมันจะออกสามสิบหก
นะ
แม่มันก็ตัวเล็กเลย
สามแปด
ก็ของเราอ่ะลุ้นตัวเล็กแหละ
มามาบอกไปบอกตะกล้องนะ
งัวแม่ไม้มัน
วันนี้
ไปเนาะ
อย่างนี้เลย
ผมเจอลูกวัวแล้วนะครับ
แม่ไม้
คินไป
ไปเข้าไป
พ่อไม้
พาพาไปดูลูกวัวหน่อยลูก
ดูไป แต่ว่ามันจะห่วงลูกมันไหมเนาะ
มันห่วง
ยืนอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันนำลูกไปหาหมูเขา
อืม
นะครับเพิ่งคลอดได้ประมาณสี่ห้าวันนะครับ
แล้วพวกนั้นก็ตามมา
หิวน้ำ ได้ไล่กินน้ำ
คินเป็นไง
อ๋อ
สนุก
สนุก
แล้ว
พี่วินตั้งชื่อยัง
แล้วมันไปกินน้ำตรงไหน
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวต้องแกเอาน้ำมานี่แหละมาให้กิน
มาริโอ พี่ไฟ
เอ้ยชื่อมาริโอ
เออมาริโอ
เหรอ
มาริกะมาริโอทำไมตัวมันเป็นแบบนั้น
เออ มาริโอ
ก็มันเพิ่งคลอดมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ก็
นะครับบัวน้อย
น่าจะเป็นตัวผู้
ไปน้องคินไปดู
ตัวผู้
เดินนี่แหละ
อืม
ชนมักนาเนี่ย
ฮะ
โอ้อึแล้วนะครับ
ชน
เนี่ย
หวังลูก
ก็ใช่มันช่วงห่วงลูกอย่าเข้าไป
ขี้แตก
<laughs> มัน
ผมจับลูกใส่กระตะกร้าชนกระตางวย
อันนี้วัวขี้แตกนะครับ
มันพ่อตัวไหนลุง
ไอ้แดงตัวขายไปนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าพ่อไม้มันก็ยังอยู่แหละ
จีเลย อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะข้าวโพด
ตัวไหนนะ
ตัวแดง
ตัวขายไปน่ะ
ตัวผู้แดงนะ
ตัวเก่านะ
ไอ้ห้าหมื่นนั่นแล้ว
ที่ขายพร้อมไอ้ชาลาเล่ตัวนั้นนะ
เรามาถ้าวัวไม่อยู่ใช่ไหม
หายไปตัวเดียววางนี่นะไอ้ห้า
อ๋อ
วัวมันไปฉีดยาหมดเรามาต่อยมวยในนี้
หน้ามึน
ไอ้ห้าหมื่นนั่นเด็ก
ก็ได้
ไอ้หน้ามึนเรียกไอ้หน้ามึน
ไอ้หน้ามือ
ไม่ห้าหมื่น
ตัวห้าหมื่น
น่าจะมี
แต่ว่ามัน
กุจีนะครับ
ลูกแรกมันเฉยๆหรอก
เดี๋ยววันหลังจะพามาขุด นะครับมาหากุจีกัน
มันมีวอตกุจิอะ
ฮะ
แมงกุจิอะ
ไม่ไม่ค่อยมีหรอก
อืม
ดินทรายแห้งมันน่ะ
ตอนออก
ไม่ค่อยมี
ดูสภาพนะครับ
ไปเราจะออก
ถ้ามี
แห้งแล้งมาก
กิ่งว่ามันจะกระจายเป็นฟู
เนาะ
ตอนออกตอนออก
นี่มันเป็นก้อน
เผื่อจะมันจะเป็นงัวโต มันต้อง
นี่น้องหมาเขาไก่แม่วิ่งใส่เลยเด้
แม่ทำไมหางมันต้องอยู่ตรงกลางทำไมหางมันเลี้ยวไปอ่ะ
อะไร
หางดู
ก็ยก
ตัวนี้เพิ่งคลอด คินอยากได้วัวน้อยไหม
มันมีอะไรติดอยู่ตรงนี้
เดือนนี้มันเดือนไหน
มีนา
มีนา
มีนาคม อันนี้มัน มันคลอดเดือนมีนา
มีนาวันที่
นี่ก็
วันวันพฤหัสน่ะ ที่เท่าไหร่
พุธหรือพฤหัสนะ
พฤหัส
วันพฤหัส
ที่เท่าไหร่วะพฤหัส วันนี้วันที่แปด
วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่
แปดพฤหัสที่หก
ที่หกนะเนาะ
หกคลอดวันที่หก
ต้องไปลงบันทึกไว้
คลอดวันที่หก
โอ้วิ่งได้นะวิ่งนะ
มันเริ่มแข็งแรงหน่อยหนึ่งแล้วสามวัน
แข็งแล้ว ตามแม่ไปกันบ่อน้ำ
คิน ชื่ออะไรนะวัว
กลัวมันตกบ่อเลยดิ
มาริโอ
มาริโอนะครับคินตั้งชื่อให้มาริโอ
ถ้ามันตกบ่อมันจะขึ้นไม่ได้
นั่นวัวพี่วินนะไม่ใช่วัวตัวเอง
ตัวพี่วินชื่อมาริโอ
ผมอยากจะมันอีสานเหรอแต่แต่แกอยากอีดำ
ชื่อ
ฮะ แกอยากได้อะไร
เออถ้าแกน่ะอยากอีดำผมอยากอีสาน
อีดำ
อ๋ออีดำเหรอชื่อมัน
ดำน้ำตาลอ่านว่าดำดำตาล
เออ
ซีมก็เรียกอีสาน
น้ำตาล อ๋อ
นี่แหละบากิวที่แกว่า
บาคิวนี่แหละ
วากิว
แกว่าตัววาคิวอะ
โอ้มีขนุนด้วยนะครับ
ดกมากเลย
โอ้มันมีคือดกใช่ปะ
โอ้มันกินตรงนี้ไปสามลูก
วัวกินบ่ลุง
ก็นี่อัน
โอ้วัวกินขนุนนะครับ
ต้องเด็ดออกใช่ไหม
นี่ขนาดวัวกินยังจึงเหลือเยอะนะแต่ว่าซีก
เออ
มันกิน
ซีกนี้มันกินนะครับแต่ซีกซีกที่อยู่นอกรั้วมัน กินไม่ได้
มันกินไม่ถึง
ก็นี่ทั้งตำนี่มันจกกินสามลูกว่านก่อน
โอ้
กัน
ไม่มีหญ้า
โอ้ดีลูกใหญ่มันจกกิน
ไม่มีหญ้านะครับมันมากินขนุนนะครับ
เป็น ก็ลอยแต่มันจกเลยนี่
โอ้
อืม มันกินไปสามลูก
โอ้ มันมันกินยังไง
ใช่
มันก็กัดกินมัน
กัดกินไปเรื่อยนะ
มันกัดทุกวันทุกวันจนเป็นแผล
โอ้ดูหัว
ดก
เป็นแผลมันก็
ดูห่วงนี่นะครับ
มากเลย โน่นเต็มเลย
นี่ทำมันกินได้กินเหมือนแล้ว เนื้อฮักเดี๋ยวนี่ก็มาลมหลุมๆเดี๋ยวนี่แหละ ฮักใครมัน
เหมือนลูกนี้มันจะสุกเลย
ยัง
อ๋อยัง มันใหญ่เฉยๆนี่เอาให้มันกิน
โอ้ลูกอยู่นี่เนาะ
กินกิน กินมาลาก่อนแล้ว
ถ้ามันใหญ่อ่ะ
อืม
มาลามาลาท่านผู้ชมก่อนไปยืนตรงนี้บวช เออ
ดกมาก
อ่า
ลุงไม่เก็บไปขายแล้ว
ผมคลิปนี้ผมขอลา
เอา
ให้แต่งัวกินนี่แบบ
กันนะอย่าลืมกดไลค์
แต่มันมีให้งัวเถอะ
กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
มันจะมาดีเท่างัวกินไอ้งัวกินมันก็อ้วนเลย
คลิปนี้เจ๊สมัยด้วยนะครับบ๊ายบาย
ได้กินของ